จบทุกปัญหาไฟดับปลาไม่ตายด้วยปั๊มลมสำรองไฟ เอช แอล พี กันนะครับ ปั๊มลม เอช แอล พี เนี่ยให้แรงลม สอง หัวกันที่ หกสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ถ้าเกิด สอง หัวก็ใช้กัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรกันเลยนะครับ แต่ประหยัดไฟแค่ ยี่สิบแปด วัตต์เท่านั้นเองนะครับ วันนี้ที่ตู้ของ P N C O เนี่ยเรา test กันทั้งหมด สาม แท่งนะครับ ในขณะที่เราทำการ test อยู่เนี่ยเราใช้แรงลมแค่ระดับ สี่ เท่านั้นเอง จะเห็นว่าได้แรงลมที่แบบผิวไหวแล้วก็ดูนุ่มนวล แต่เดี๋ยวเราจะลองปรับเพิ่มระดับดูนะครับ ว่าพอเพิ่มระดับเนี่ยความแรงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวเราค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับ นี่จะเห็นได้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห จะเห็นได้เนี่ยขนาดเราต่อกันสามแท่งแท่งละสองเมตรนะครับ หรือรวมกันหกเมตร ในระดับความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ จะเห็นได้ว่าแรงลมนั้นแรงดีมากๆนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดบ่อไหนหรือเป็นตู้ไหนนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลย ตู้ก็ใช้ได้หลายตู้ บ่อก็ใช้ระดับความลึก หนึ่ง เมตร ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ เว็บไซต์ พินโคลงเพจพินโคนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้ อุดหนุนกันนะครับ